เปิดแชทก็อต จิรายุเผยความรู้สึกจบรัก10ปี โบเบญจวรรณ หลายคนที่เชียร์คู่นี้ต่างช็อกไม่น้อย หลังจากที่นักแสดงสาวโบเบญจวรรณออกมาร่ำไห้ เปิดใจกลางรายการแฉว่าได้เลิกรากับแฟนหนุ่มก็อต จิรายุตันตระกูล ที่คบหาดูใจกันมานานกว่า10ปีแล้ว โดยที่เธอไม่ทราบสาเหตุถึงการเลิกราในครั้งนี้ ล่าสุดฝั่งพระเอกหนุ่มก็อต จิรายุได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรก หลังมีประเด็นข่าวเจ้าตัวบอกว่าเราไม่อาจอธิบายในสิ่งที่ผู้ฟังไม่อยากได้ยิน และเรื่องราวมันเป็นเรื่องแบบนี้มาตลอดกาล อธิบายมักเปล่าประโยชน์เมื่อผู้ฟังไม่ได้ยินเสียงของเรา แล้วเขาได้ยินอะไร เขาจะได้ยินแต่เสียงความคิดของตัวของเขาเอง คำพูดของเราจึงเป็นสิ่งเปล่าประโยชน์ ไม่ว่าจะหมื่นคำ ล้านคำ นี่คือความจริง เขาอาจจะบอกว่าเราไม่มีคำอธิบายที่ดีพอ แต่ในอีกมุมหนึ่งคือการอธิบายในหลายๆ ครั้ง ไร้การรับฟังเพราะถ้อยคำไม่เป็นที่น่าพอใจ และเรื่องราวมันเป็นแบบนี้มาตลอด มีน้อยคนนักที่จะเต็มใจ ฟังความจริงที่ชวนขัดเคืองใจ ส่วนใหญ่แล้วพอใจที่จะฟังคำลวงที่ชวนให้รู้สึกดี ความจริงทั้งหลายจึงกลายเป็นสิ่งที่ถูกปัดตกไป และเมื่อเป็นเช่นนั้น การอธิบายไม่ว่าจะ1ครั้งหรือพันครั้ง จึงเป็นเรื่องที่ไร้ผล และเรื่องราวมันเป็นแบบนี้มาตลอด โมน้องรักพี่ไม่ได้เป็นคนสิ้นสติที่หลีกเร้นไปโดยไม่มีเหตุผล มันเหมือนกับตึกใหญ่ที่ไม่ใช่อยู่ๆมันจะถล่มลงมาอย่างไร้สาเหตุ แต่เพราะมันถูกกัดกร่อนจากหลายๆส่วน จนโครงสร้างมันไม่อาจรับไหว แน่นอนว่าหากมองอย่างผิวเผิน การพังทลายมันคล้ายจะไร้เหตุผล แต่การอธิบายเหตุผลให้กับคนนอก มีแต่จะทำลายเราทั้งสองคน เพราะพวกเขาไม่มีทางเข้าใจเรื่องส่วนตัวที่สะสม เรากลายเป็นคนผิดในสายตาเขา เพียงเพราะเราไม่เป็นไปในแบบที่เขาต้องการ จะให้เขาพอใจก็ต่อเมื่อเราเป็นแบบที่เขาต้องการ โมน้องรัก อย่าได้หวั่นไหวจากความเข้าใจผิดของผู้คน พวกเขามักคล้อยตามสื่อและฟังมุมน้อย พวกเขาไม่ผิดที่จะทึกทัก หรือทำเป็นรู้สึกดีในสิ่งที่ไม่รู้จริง แต่จำพี่ไว้ ความจริงที่เขาจินตนาการขึ้นมา ไม่ใช่ความจริงของเราทุกคนล้วนตัดสินใจอยากฉาบฉวย รักษาใจของโมไว้ พี่เองก็จะทำในส่วนของพี่